คุณคะ ซิปของคุณไม่ได้รูดค่ะ
อุ๊ย
ไม่ใช่ซิปอันนั้นค่ะที่ฉันพูดคือซิปที่กระเป๋าของคุณนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับคุณสวย ผมขอเบอร์ของคุณได้ไหมครับ
ฮัลโหล อะไรนะ ว่าไงนะฮะ น้ำท่วมเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวรีบไป ขอโทษด้วยนะคะพอดีฉันต้องรีบไปแล้ว
ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจจังเลยนะ
คนบ้านี่หว่า เกือบไปแล้ว
พี่คะชาเขียวหวานน้อยแก้วนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ
เขานี่เอง
อ๋อ ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อแก้วที่2ลดครึ่งราคาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวผมขอซื้อพร้อมคุณอีกแก้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราหารเงินกันจ่ายแล้วกัน
งั้นฉันขอช่องทางการติดต่อของคุณได้ไหมคะฉันจะได้โอนเงินให้คุณได้
อ๋อ ได้สิ นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
อัง แกหล่อขนาดนี้ สาวๆมีให้แกเลือกตั้งเยอะแยะทำไมแกเลือกผู้หญิงคนนี้วะ ทั้งดำทั้งขี้เหร่เห็นแล้วหมดอารมณ์เลย
พี่ไม่ต้องมาสนใจผมหรอก
เฮ้ยอัง แกดูทางโน้นสิ
ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
อ๋อ ขอบคุณครับ เฮ้ยเต๋า แกชอบดื่มโค้กด้วยเหรอวะ
น้ำเนี่ย เมื่อกี้มะนาวเขาเป็นคนเอาให้ ของที่มะนาวเอาให้นะกูก็ต้องชอบทั้งนั้นแหละ กูว่านะมะนาวอ่ะเขาต้องแอบชอบกูแน่เลยว่ะ
งั้นแกดื่มก่อนเลยนะ ฉันขอตัวไปก่อน
โอเค มะนาว ทำไมซ่าขนาดนี้วะ
พี่นัน เขานัดหนูออกไปเดทแล้วนะ แต่ว่าหน้าตาหนูก็ไม่ดีแถมแต่งหน้าแต่งตัวก็ไม่เป็นจะทำยังไงเดี๋ยวพี่นัน
มะนาว แกไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่จะสอนแกเอง ว่าแกต้องแต่งหน้าแต่งตัวยังไง ให้ผู้ชายประทับใจ เสร็จแล้วมะนาว วันนี้แกสวยมากเลยนะ ฉันว่าเขาต้องประทับใจแกแน่นอน
ขอบคุณนะคะพี่นัน หนูไปก่อนนะ อังคะ
วันนี้ทำไมเขาดูสวยเป็นพิเศษ
อังคะคุณรอฉันนานไหมคะ อันนี้ฉันให้คุณนะคะ
ผมไม่เอา
อันนี้อร่อยมากเลยนะ คุณลองชิมดูก่อนสิคะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณมากเลยนะครับ
ถ้าคุณไม่เอาอันนี้ งั้นฉันขอเลี้ยงข้าวคุณได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ เพื่อนร่วมงานของผมคนหนึ่งเขาสนิทกับคุณมากเลยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมคุณไม่ชวนเขาไปกินข้าวด้วยล่ะ
คุณอิจฉาเขาเหรอคะ
ผมจะอิจฉาไปทำไม
ถ้างั้นฉันเอาของอันนี้ไปให้เขาแล้วนะ
ไม่ได้นะครับ ต่อจากนี้ไป คุณต้องกินข้าวกับผมแค่คนเดียว จริงๆแล้ว ผมชอบคุณนะครับ คุณเป็นแฟนกับผมได้ไหม
ที่จริงแล้ว ฉันก็ชอบคุณเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยแก เดี๋ยวนี้เพื่อนเราสละโสดไปอีกคนหนึ่งแล้วนะ ส่วนคิวถัดไปจะเป็นฉัน
จ้า คิวต่อไปเป็นแกแน่นอน
เฮ้ยดูนะ หวานมากเลยอะ
พี่นันพี่นันพี่นันดูทางนู้นสิ ผู้ชายคนนั้นหล่อมากเลยเนาะ
อ๋อ เขาเหรอ เขาเป็นหนุ่มฮอตที่ทำงานบริษัทข้างๆเรา ถ้าแกคิดจะจีบเขาจริงๆ แกต้องวางแผนดีๆเลยนะ
อ๋อ
นี่คาร่า เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง ถ้าผู้ชายคนนี้เดินผ่านมาทางนี้ แกบอกกับเขาเลยนะ ว่าซื้อแก้วที่สองลดครึ่งราคา
ได้เลยจ้ะ จัดให้
โอเค มะนาว ถ้าอังเขาเดินผ่านมาทางเนี้ย แกรีบเอาขนมปังกับโค้กเนี้ยไปให้เต๋าเลยนะ เป้าหมายของเราก็คือทำให้เขาอิจฉา
ได้เลยค่ะ